สวยแบบใครเขาไม่ได้หรอก มามามาแก้ตัวใหม่ชิ้นให้น้อยลง
ทำ
เอาแผ่นแป้งไปแช่น้ำแล้วก็ใส่ปูอัดลงไปก่อนก็พับแผ่นแป้งเข้ามาให้ได้รูปสี่เหลี่ยมใส่ผักสลัดลงไปชิ้นเล็กๆ
แล้ว ใส่
ใส่ขนมจีนพอประมาณ แล้วก็ตามด้วยแตงกวา ใบโหระพาใส่ใบเดียวก็พอเพราะว่าใบใหญ่ ใบพาสลีย์สักเล็กน้อย ใบมิ้นท์หลายๆใบหน่อยเพราะว่าใบเล็ก ตบท้ายด้วยแครอทฝอย จากนั้นก็ม้วนโรไปเลย แต่ไม่ต้องม้วนสุด เหลือเอาไว้หน่อยเพราะว่ากล้วยจะเอากุ้งมาใส่เพิ่มอีก 3 ตัว ใส่กุ้งแล้วก็ม้วนไปให้เสร็จเลย Oh my god พอม้วนออกมาแล้วมันก็ยังใหญ่เหมือนเดิม คนอะไรทำสลัดโรลไซส์เหมือนตัวเองเลย อ้วนใหญ่แน่นแล้วก็แซ่บมากเว้ย ไปค่ะไปดูบานาน่ากินดีกว่าว่าจะยัดลงไหมทั้งหมดเนี่ย
มาค่ะทุกคนมากินสลัดโรลไซส์ยักษ์สไตล์บานาน่ากันค่ะ Oh my god ไซส์บิ๊กเบิ้ม เดี๋ยว มีอันนี้ด้วย อันนี้คือชิ้นสุดท้าย